สวัสดีครับ พบกับผม House Gamer เช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็เราจะมารับกิจกรรมเก่านะครับที่ที่จริงก็ผมรับได้แล้วแหละแต่ว่าเรายังไม่ได้มากดรับกันสักทีนะก็จะเป็นกิจกรรม skin ซูชิสายฟรีที่เราได้ทำคลิปไปนะครับวันนี้ก็ มารับรางวัลนะครับให้มันครบเลยตอนนี้ผมมีแต้มหนึ่งร้อยหกสิบแล้วแต่จริงก็รับได้แล้วแหละเนี่ยเราก็กดเลือกไปใช้ชิ้นละห้าแต้มนะครับผมก็ปลดล็อกไปเรื่อยๆนะ จำนวนทั้งหมดสิบหกชิ้นนะครับผมพอพอรับ พอแลกครบก็จะสามารถรับรางวัลได้ทั้งสี่มุมแนวตั้งแนวนอนนะเหมือนบิงโกเลย ก็รับ ถ้าครบนั้นแล้วก็รับรางวัลนะครับผม เอ๊ะอันนี้รับไม่ได้ รับไม่ได้นี่ผมไม่แน่ใจนะอาจจะเป็นที่ กระเป๋าเต็มหรือเปล่า อ่ะรับไปก่อนเดี๋ยวเราเข้ารับย้อนหลังแต่ว่าพอครบแล้วก็ คะแนนตอนนี้เราเหลือแปดสิบคะแนนนะครับใช้ครั้งละห้าเพื่อเปิดช่องนะ กิจกรรมยาวถึงวันที่ยี่สิบหกนะก็คือวันนี้นี่หว่าเราเกือบรับไม่ทัน <laughs> เกือบลืมก็มากดรับนะครับผมตรงนี้ ทำไมรับไม่ได้ผมว่ากระเป๋าผมเต็มนะ ลองมาอีกครั้ง อ๋อกระเป๋าเต็มนะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องเคลียร์กระเป๋าก่อน <laughs> สั่งงั้นเลยมาทำคลิปแต่กระเป๋าเต็มเนี่ยนะเพื่อน ตัวนี้ก็ดองไอเทมมาเยอะครับผมเดี๋ยวสักครู่อ่ะเปิดใช้ ปึ๊บเสียเวลานิดนึงนะครับผมขออภัยด้วย ปั๊บปั๊บ ผมว่าจะเป็นพวกบัตร skin เช่านะผมผมเล่นเฉพาะฮีโร่กับ skin ที่ผมมีนะเพราะฉะนั้นพวกบัตรเช่าเนี่ยผมก็จะดองไว้ไม่ค่อยได้ใช้นานๆจะมากดใช้ทีกดใช้ก็จะกดใช้เฉพาะตัวที่เรามีนะมันก็จะแลกได้มาเป็นเพชรเม็ดแดงนะครับผม ประมาณนี้ เพิ่มช่องเพิ่มช่อง โอเคไปเดี๋ยวเราไปรับ รางวัลกันนะครับปึ๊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 บหมดหรือยังเอ่ย โอเค เมื่อกี้ที่เรากดรับไม่ได้เนื่องจากกระเป๋าเต็มอย่างที่เราสันนิษฐานไว้นะ อ่าเนี่ย skin รับได้แล้วแนวตั้งแนวนอนตามบิงโกเลยนะครับผม ปั๊บโอเคเร็วๆนิดนึงนะจะได้ไม่เสียเวลาพอครบเสร็จแล้วก็เราก็สามารถรับ skin ได้ที่ด้านซ้ายนะคลิกรับเรียบร้อยนะครับผมไวๆนิดนึง อ่าเรียบร้อยเดี๋ยวเรา เราต้องไปแลกทีนะพอเราเราได้ไอเทมซูชิเสร็จ เราต้องนำมาแลกที่ หน้าไอเทมนะครับผมอ่าหน้าแลกรางวัลอัปเกรดนะครับกิจกรรมแรกจะเป็นการแลกสตูดที่ remodel ของโจ๊กเกอร์นะครับผมก็คลิปรี รีวิวของโจ๊กเกอร์ผมทำไปแล้วแล้วก็อัพไปแล้วนะแต่ว่ายังไม่ถึงวันมันนะครับผมก็เดี๋ยวรอชมกันนะครับผม อันนี้เราแลกไอเทมซูชิมานะโอโทโร่นะครับผมซูชิโอโทโร่นะโอโทโร่นะก็จะแลกเปลี่ยนนะครับสามารถแลกรางวัลได้หลายอันเลยนะได้เป็นตาอัญเชิญมาไปที่คลังนะครับแล้วก็หีบอ่าเปิดรางวัลมีทั้ง อ่าเซลฟิส skin ซูชินะครับมี skin ของ ซูก้าแล้วก็ skin ของคิกซี่แล้วอันสุดท้ายก็จะเป็น คัมภีร์ขั้นสูงนะเราจะเลือกเป็นซูชินะ คิกซี่เรายังไม่มีนะเนี่ย สปริงอ่าอันนี้เป็นคัมภีร์ขั้นสูงนะครับก็เดี๋ยวเราจะเลือกเป็น อ่าซูชินะ skin Zephys ซูชินะครับ ตามกิจกรรมมันนะ
ข้าไม่เคยเสียดาย
โอเคโอเค โอเค
กับทุกสิ่งที่ข้าเลือก
เรียบร้อย อย่าบัง อย่าบัง โอ้โหเป็นไงล่ะ มีกล้ามปูคู่ด้วยอย่างเฟรียว อย่างเฟรียว กดรับไปฮะ เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปใส่ skin กันเลย เป็น fighter assassin นะครับผม อยู่ไหนเอ่ย ผมเล่นบ่อยอยู่นะ Zephys อยู่ไหนอะ นี่ไง ไอไอเต้าหมูเนี่ย
อยู่
นี่ไปที่ skin นะครับ อ่า นี่ข้างๆกันเลย
พลังข้างั้นเหรอ
สวมใส่ครับผม skin ล่าสุดซูชินะครับผม
เจ้าไม่รู้หรอกว่าข้าต้องแลกมันมาด้วยอะไร
สวยๆแจ่มๆเลย ว้าว ประมาณนี้นะ ใส่เกียร์ ใส่ชุดแบบพร้อมแล่ปลาเลย สายญี่ปุ่นแบบนักแล่ปลาชาวประมงแบบแล่ปลาเลยนะ เฟี้ยวๆเลยอะ ตรงไหล่มีแบบเป็นเกาะแบบถาดใส่เสิร์ฟซูชิด้วยนะครับผม สวยๆเลยไป เดี๋ยวเราไปดูคลิปสำหรับที่รีวิว skin กันเลยนะครับผม เดี๋ยวตัดไปที่หน้าไฟล์เลยนะ ไปกันเลย